สวัสดีครับฟอรี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
มาบรรยากาศตอนเช้าคือเก่าเนาะ
ครับ
กะโมตามเลขลาวพัฒนาฟอรี่
ครับ
เป็นได้เหรอฟอรี่คือว่าอันจับผู้ยากไรอยู่วางแผนใหม่เด้
โอ้ยวางแผนใหม่คุ้มเฮ็ดวางแผนได้ขึ้นบ่แม่นหยังเดะ
อืม
ที่จริงนี่ยังบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นชุดหนึ่งของชุดหรือชุดสอง
อืม
มันมันก็ออกอยู่มันไปออกชุดสอง
เออ
ก็เลยว่า
มื้อนี้ดันไปเข้าชุดสองเดี๋ยวฟอรี่
ครับครับ
ว้าวเนาะ
เอาชุดสองก็มันก็เลือกบ่ถูกเนาะ
เออ
ก็เลยว่ามันเป็นหยังคือจั่งเลือกยากปานนี้ก็เลยหาวิธีเลือกใหม่แล้วนะก็คิดว่าสิโดนใจสิเอาเอาวิธีมีวิธีแล้วก็เลยสิอยากให้เบิ่งบ่แม่นว่า
เออ
เอ๊ะชุดนั้นก็เข้าชุดนี้ก็เข้าอันมันแม่นอีหลีบ่
เออ
อยากให้เบิ่งจักหน่อยเด้อครับเด้อ
อืม
มันสิน้อยๆเองหรอกแต่ว่ามันยังเป็นอัน
เออ
มันสิเข้าเทิงข้างบนข้างล่าง
อืม
แต่จับบ่ถูกว่าชุดหนึ่งชุดสองของมันก็เลยคิดว่า
อืม
งวดนี้คิดว่าแม่นบ่เข้าถึงสองก็สิให้มันเข้าจักคู่หนึ่งก็ยังดี
อืม
แต่ในใจจริงสิให้มันมีสี่ตัวนั่นล่ะ
เออ
คุ้มหาอยู่เดี๋ยวนี้
เราหาเนาะ
ครับคุ้มหาสิให้มีสี่ตัว
เอานะมันก็เป็นช่วงคือว่าละช่วงกำลังทดลอง
ครับครับครับ
ช่วงกำลังหาให้มันได้ลงตัวเนาะ
ครับครับ
มีเขาให้รุดไปเรื่อยธรรมดาครับให้มันเข้าสู่งวดมารวยรวยจะโดนละ
หาเลขหลาย
นี่นี่คุ้มอยู่นี่
ปีแล้วติ
เออ
จังได๋ก็สิให้มันเข้าสู่งวดอย่างนั้นก็สิให้มันได้จักคู่หนึ่งจังซี่นะ
อืม เออครับ
โอ้หันเข้าสู่งวดก็บ่ได้อยู่ดีแล้วเจ้าได้หา
สิเพราะว่าหาหาหลักสี่ตัวเราต้องเอาหาหลักสี่ตัวมาให้ได้
อืม
จังสิจับได้ว่า
เออ
มันสิอยู่ชุดใด
เออก็ดีเด้อพี่พอลี่ลองเห็นหลักสี่ตัวเด้อ
นี่ล่ะ
อันนี้มันหกตัวมันเลยมันเลยหลายอันนี้สี่ตัวเฮาเฮ็ดคือเอาหนูบ่หลายเลยคือเฮาตัดหาน้อยไหม
อืม
สิเน้นเลยล่ะกินกลมๆเลยล่ะ
เออนี่มันมีหกจ้ะ
นี่หก
กำลังหามันนั่นได้สี่ตัวเดี๋ยวนี้
อืมเพราะว่ามันหกตัวเนี่ย
มันได้จับคู่หลาย
มันจับหลักคู่หลาย
แม่นแม่น
แต่ว่าไอ้สี่นี่มันมีโอกาสเลยล่ะ
สิหาสี่ตัวน่ะมาให้เดี๋ยวนี้
เออ แต่สิลอง
ก็เลยเบิ่งเบิ่งชุดนี้ไปก่อนครับ
จุดนี้ไปก่อนเนาะ
ครับ
อืมถือว่าพอรีบประกาศเอาสมมุติหน่อยไหมเบิ่งก่อนพอสมมุติหน่อย
สมุดน้อยสมุด
เออ
ว่า
น้อย
ตัวนี้
ท่านจับคู่นั่น
เออหาตัวถ้าจับกูนี่นะตัวดิ
มันน่ะมันหยัง
ครับ
อืมนะช่วยมาพอดีอืมเก้าหนึ่งแปดสี่ห้าสองเด้อนะครับ
ครับอันนี้คือชุดที่ถอดออกมาเลย
เก้าหนึ่งเก้าเด่นนี่คือเก้ากับหนึ่ง
ครับ
เบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับสี่สี่เนาะพอดีเนาะ
ครับผมครับผม
ตามนี้เด้อนะครับอืมเดี๋ยวค่อยชุดตัดให้มาแล้วชุดเต็มเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ
ครับ
เราพิจารณาเบิ่งช่วยกันพี่น้องนะครับคอมเมนต์เข้ามามามักตัวใดนะครับจังใดก็ต้องทักทายเข้ามาเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
ก็คือว่าล่ะช่วงนี้ทดลองนะครับมันก็มีศูนย์หนึ่งศูนย์สองก็บอกกันนี้ดอกทลายงวดเอาล่ะวันนี้ตั้งใจว่าจะศูนย์หนึ่งมันบอกศูนย์สอง <laughs> ตั้งใจว่าจะศูนย์สองบอกศูนย์หนึ่งโอ้
กลับไปกลับมาติ
ย
มันเลยกลับไปกลับมายังจับบ่ได้ก็คิดว่า หาวิธีการแล้วล่ะ
อืม
ของวันที่สิบหกนี่หาวิธีการมาคิดว่าสิแน่นอนเติบ
อ่า เออเราเรียนรู้ไปเนาะ
ครับครับ
เรียนรู้ไปศึกษาไปนำกันพี่น้องเอ้ยนะครับ อืมแต่ว่าที่แน่ๆก็ถือว่าก็เรื่อยอยู่พอลี่เนาะ
ครับ
ฮานอยเนี่ยก็ยังให้ผลงานซุมื้ออยู่
ครับอย่าลืม
ส่วนลาวเนี่ยก็ต้องทดลองมานำกัน
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอรวยกับแม่ตุ๋ยรวยรายวันไว้เด้อครับเด้อ
ครับผมสองช่องทางนี่แหละ
สิได้เห็นเร็วๆจะเห็นการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆ
ครับผม
ครับ
เป็นเลขเนาะ
สิพยายามปรับปรุงให้มาเรื่อยๆ
อืม
เฮาเฮ็ดวิธีนี้ผู้เบิ่งไปซื้อแล้วมันมันลุ้นยากเฮาก็หาวิธีใหม่
แม่น
จนกว่าสิได้ดีที่สุด
ก็สิได้ดีเนาะพอลี่เนาะ
ครับสิปรับปรุงไว้เรื่อย
อืมมันบ่แม่นว่า
เพราะว่ามันบ่แม่นเลขสูตรมันเป็นเลขที่เฮาถอดรหัสมามันก็คอยปรับปรุงให้มันไปเรื่อยเฮาก้าวนำมันดีกว่าสิไปยืนเป็นหลัก
อืม ครับ แม่นครับอ่ะโชว์ตัวเลขชุดเต็มเลยพอลี่
อันนี้ชุดเต็มครับชุดที่ถอดมามันได้เต็มหมดทุกตัวครับ
อืม
แล้วสิบอกตัวตัวเน้นอีกที่หนึ่งครับ
อ่ามีเก้าแปดนะครับ ตัวตัดมาเนาะ
ครับ
เก้าแปดแปดหนึ่งสี่ห้าห้าสองเก้าสี่แปดสี่สิบสี่เก้าหนึ่งเก้าห้าแปดห้าสิบห้าสี่สองเก้าสองแปดสองสิบสองเด้อนะครับเด็กเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสี่สี่นะครับเด็กเด่นเก้ากับหนึ่งเด้อนะครับตามนี้แหละ
อ่าคุณตุ๋ยอ่านมันดูอ่านถือคือเพิ่นบ่เลย
อืม
อ่าน
อ่านในกล่องเลย
เก้าแปดหนึ่งสี่ห้าสองจับคู่ให้ก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่ห้าห้าสองเก้าสี่สามสี่หนึ่งสี่เก้าหนึ่งเก้าห้าแปดห้าหนึ่งห้าสี่สองเก้าสองแปดสองหนึ่งสองเลขเด่นก็มีเก้ากับหนึ่งเลขเบิ้ลก็หนึ่งหนึ่งสี่สี่
อ่ะงานออกกันเนาะพอดีเนาะ
ครับโอ้ยเว้าแล้วว่ามีสิ่งไทยหางเสียงเนี่ยได้จ่ายได้ค่าก็บ่ว่าเว้ย
เออ ค่าค่านะเจ้าบอกกับผัวบ่
อ่านออก
คือว่ามันมันคือว่ากับผัวนะว่าเจ้า
นี่ล่ะครับ
สิอ่านบ่ออก
ก็พญาลีสิขาดหวานก็มองนี่ล่ะ
ฮะ
ก็พญาลีสิขาดหวานเป็นเบาหวานนี่ก็มองนี่ล่ะ
อ่า เมียประหวานใช่ป่ะ
เมียเบาหวานใส่เลยเบาหวาน
บ่หวานดอกขี้คร้านหวาน
อยู่กันน้องกันจะปีแล้วพอลี่กันไปตี
โอ้ยจนว่าลูกได้สามลูกผู้ใหญ่ได้สามสิบได้สามสิบสามปีแล้วเด้อเนาะ
อืม
ผู้น้อยก็สิยี่สิบเก้าสิเข้าสามสิบ
ก็โอ้ อย่างน้อยๆก็ต้องมีหลักสามสิบขึ้นเนาะ
แม่นครับแม่น
อืมถือว่าเป็นหูใจกันแหละว่าหาแต่ว่าหวานดอกเนาะอืม
ยังว่าเหลือตนเจ้าของอยู่ตกเป็นสมบัติส่วนตัวผู้เดียวนี่นะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยเฒ่าปานนี้เว้าไปหยังก็พอส่ำนั้น
เออ
เว้าไปโลด
เอาเท่าไหร่เอาเจ้
อายุหลักนี่ล่ะเนาะ
น้องเฮ็ดแต่เราเฮ็ดแต่เลขการบ้านมาทำนี่
เราจะสิทำบ่ทำแล้วหั่น <laughs> มันหมดไวแล้วเฒ่า
เปิดไว้แล้วนะ
โอ้เพิ่น
แล้ว
ครับ
เพิ่นเว้าซื่อๆเด้เพิ่นแพงคือหยังเด้
เที่ยงอยู่
โอ้ยเว้าเข้าข้างเจ้าของเนาะผู้ใดแพงนั่น พ่อใหญ่ลีบ่อยู่นี่ปานสำบายปานขึ้น
โอ้ยบ่เลยอย่าได้หามมวยเรื่องงานเนี่ยอย่ามีตีกันดิเด้อ
ปานขึ้นสวรรค์พู้นแหล้วพ่อใหญ่ลีบ่อยู่มันสำบายเนาะ
โอ้มื้อนี้
อ่า
มื้อนี้ได้เว้าใส่คนคือสิกินข้าวแซ่บอยู่ดอกมื้อนี้
ลงหน้าลงหลังหาลางมื้อกินข้าวแล้วว่าบ่ทันกินแหม
เด้อ เอาปานนั้นใช่ไหมตุ้ย
แม่นจ่มว่าคือบ่ทันกิน้ข้าวเช้าข้าวเที่ยง
โอ ย เป็นไปได้สั่นเนาะน่ะนะ
เลาเป็นสไตล์นั้น
ก็เติมนึงได้เนาะเรากินเขาบ่ได้กินเนี่ย
มัน อายุหลักนี่แล้วมันก็สิลงหน้าลงหลัง
บ่แม่นทำท่าเว้าไปซื่อล่ะ
ทำท่าเด้อ
ว้าคือเว้า
เออ
อืม
บ่ได้
มันก็สิลืมปานนั้นก็สิลืมเลขเบิดเท่านั้นเนาะมันก็สิเฮ็ดเลขได้เดี๋ยวนี้เว้าไปทั่วเสียเดี๋ยวนี้
ความใหญ่
กินแล้วว่าบ่ได้กินติ
โอ้
ผู้เฒ่าโบราณว่ากินแล้วก็ว่าบ่ได้กินลงหน้าลงหลังก็
เออ นั่นล่ะก็ว่าอยู่ดอกอ่ะ
ว่าบ่
ฟ้าเห็นรุ่นว่าบ่ได้กินข้าวนู่นกับข้าวได้คน
ลงลงฮอดกินข้าว
อ๋อ เมียเมียว่าหยอกว่ะ
เออ
ผมเป็นความจริงเนาะเอานะครับผมเป็นความจริงผมเป็นความจริง
บ่บ่ เพิ่น เฮาเว้าไปจั่งซั้นถ้าเฮาเว้าไปมันไปถูกหม้องมาว่าเฮาได้แล้วเฮาคือบ่ทันได้ได้ไปจั่งซี้นะ
อื ม สู้ไปอ่ะโชว์ชุดเต็มเพียงหนึ่งพอ
เอากันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหม้องอันนั้นก่อนตัว
เออสิวงวะ
เออเอาวงให้เพิ่นจักหน่อยรู้หม้องนี้มักมีอยู่เด้หม้องมัก
อ่ามักตัวไหนมีมีมักตัวไหน
แดดกำลังสิออกแล้ว
หม้องมักนี่มีไอ้เก้าห้าครับ
ร้อน วงจักสามคู่ก็พอดอกวงหลายได้
มีจักสามคู่นี่ล่ะ
เออเอายัง
เก้าห้ากับแปดหนึ่งเฮ้ยมักสองคู่เท่านั้นเด้
อ่า
เออพอค่ะ
สองกับสอง
เออบ่ได้มักหลายปานนั้นแต่มักคุณตุ๋ยก็มักผู้เดียวเนาะ
อ่ะโชว์โชว์
โอ้เว้ามากไป
จะเกิดมวยก่อน ตามนี้เด้อนะครับ
บ่บ่เล่นกับผู้ใดดอกขี้คร้าน
เออ
โอ้ยคันเว้าม่วนเกิดมวยอยู่ก็สิเว้าให้เฮาล่ะเนาะ
บ่นั่นกับผู้ใดดอกแล้วแต่ไผสิจั่งใด
อ่าให้โชคให้มันเด้อนะครับสำหรับในทางพอลลี่นะครับ บอกกันหยอกกันเนี่ยเพื่อเป็นสีสันพอได้คลายเครียดเนาะ อย่าฟังแตะเลียหลายก็จะสิบอกได้จบคลิปนะครับ
ครับ
ไปแง่กันหาหยอกกันเลยไม่สั่นละนะครับ
จั่งสิได้เวลาว่าติ
เออเอาโชคโชคกันมาทุกคนสวัสดีครับ